สวัสดีค่ะ วันนี้วีรสุขอนำเสนอ วิธีการบำรุงรักษาเครื่องชงกาแฟ PICCOLA ค่ะ การล้างระบบตีโฟมนม เครื่องจะแสดงผลหลังจากที่ทำคาปูชิโน่เสร็จค่ะ กดเครื่องหมายเลือก เพื่อล้างระบบตีโฟมนม ต่อสายดูดนมเข้ากับข้อต่อหัวจ่ายนม แล้วจุ่มปลายอีกด้านลงในภาชนะที่ใส่น้ำไว้ กดปุ่มสี่เหลี่ยมตรงกลาง รอให้เครื่องทำงาน การล้างจะเสร็จสมบูรณ์หลังจากตัวเลือกชนิดเครื่องดื่ม ปรากฏบนจอแสดงผลอีกครั้งค่ะ การทำความสะอาดหัวจ่ายกาแฟและนม ถอดหัวจ่ายกาแฟออก โดยดึงชิ้นส่วนนี้ลงตรงๆ ถอดหัวทำโฟมนม ที่อยู่ด้านในของหัวจ่ายกาแฟ ทำความสะอาดชิ้นส่วนด้วยน้ำสะอาดผสมน้ำยาล้างจานอ่อนๆ แล้วเช็ดให้แห้งด้วยผ้าสะอาด ควรทำความสะอาดหัวจ่ายกาแฟและนมเป็นประจำทุกวันนะคะ การทำความสะอาดระบบตีโฟมนม เลือกเมนู Maintenance ตามด้วยเมนู Clean Milk System เครื่องจะแสดงผลว่า Empty Drip Tray and Ground Container ให้นำถาดรองน้ำและกากกาแฟไปเททิ้ง แล้วใส่กลับเข้าไปใหม่ค่ะ กดปุ่มสี่เหลี่ยมตรงกลาง จากนั้นต่อสายดูดนมเข้ากับข้อต่อที่หัวจ่ายนม แล้วจุ่มปลายอีกด้านในภาชนะ ใช้น้ำยาทำความสะอาด ยี่สิบ มิลลิลิตร ผสมกับน้ำเปล่า สองร้อย มิลลิลิตร กดปุ่มสี่เหลี่ยมตรงกลาง รอให้เครื่องทำงาน ควรทำความสะอาดระบบตีโฟมนมเป็นประจำทุกวันค่ะ การล้างจะเสร็จสมบูรณ์หลังจากตัวเลือกชนิดเครื่องดื่มปรากฏบนหน้าจอแสดงผลอีกครั้ง โปรแกรมทำความสะอาด เมื่อเครื่องแจ้งเตือนว่า Cleaning necessary เราจะต้องทำความสะอาดเครื่องชงกาแฟด้วยเม็ดทำความสะอาดนะคะ ใส่น้ำในถังจนถึงระดับ Max กดปุ่มสี่เหลี่ยมตรงกลาง รอให้เครื่องทำงาน นำถาดรองน้ำและกากกาแฟไปเททิ้ง แล้วใส่กลับเข้าไปใหม่ กดปุ่มสี่เหลี่ยมตรงกลาง จากนั้นใส่เม็ดทำความสะอาดลงไปในเครื่อง แล้วกดปุ่มสี่เหลี่ยมอีกครั้ง รอให้เครื่องทำงานจนเสร็จ นำถาดรองน้ำและกากกาแฟไปเททิ้ง แล้วใส่กลับที่เดิม การล้างจะเสร็จสมบูรณ์ หลังจากตัวเลือกชนิดเครื่องดื่ม ปรากฏบนหน้าจอแสดงผลอีกครั้ง การล้างตะกรัน เมื่อเครื่องแจ้งเตือนว่า Descaling necessary เราจะต้องทำการล้างตะกรัน เครื่องจะแสดงผลว่า Empty Drip Tray and Ground Container ให้นำถาดรองน้ำและกากกาแฟไปเททิ้ง แล้วใส่กลับเข้าไปใหม่ค่ะ เติมน้ำในถังให้อยู่ระหว่างขีดมินกับแม็กซ์ ใส่เม็ดล้างตะกรันลงไป รอให้ละลายจนหมด แล้วกดปุ่มสี่เหลี่ยมตรงกลางให้เครื่องทำงานต่อ หน้าจอจะแสดงผล Descaling นำถาดรองน้ำและกากกาแฟไปเททิ้ง แล้วใส่กลับที่เดิม ล้างถังน้ำให้สะอาด จากนั้นใส่น้ำให้เต็ม กดปุ่มสี่เหลี่ยมตรงกลางให้เครื่องทำงานต่อ การล้างจะเสร็จสมบูรณ์ หลังจากตัวเลือกชนิดเครื่องดื่ม ปรากฏบนหน้าจอแสดงผลอีกครั้งค่ะ การทำความสะอาดหน่วยชงกาแฟ เมื่อเครื่องแจ้งเตือนว่า Clean brewing unit ให้กดปิดเครื่อง ถอดถังน้ำและถอดฝาครอบออก ถอดหน่วยชงกาแฟออกมาทำความสะอาด โดยการเปิดน้ำไหลผ่าน เสร็จแล้วใส่หน่วยชงกาแฟกลับเข้าไปในเครื่อง แล้วปิดฝาครอบ ควรทำความสะอาดหน่วยชงกาแฟทุกสัปดาห์นะคะ